Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้สาววอนจะพาทุกคนมาเบิ่งเอ่องานศิลปะของคนลาวเนาะที่ตั้งอยู่สปปลาวเนาะนั่นเอง อยู่นครหลวงเวียงจันทน์เด้อซึ่งเป็นงานแกะสลักงานไม้เนาะของท่านพิสิทธิ์ที่เพิ่นนำเอาไม้เก่าไม้เสียไม้ที่ตายไปแล้วที่ไม้ที่บ่มีประโยชน์แล้วนำกลับมาใช้มาเฮ็ดให้มีประโยชน์ มาสร้างให้มีชีวิตขึ้นมา เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใด โอ้โห นี่คือเป็นความภาคภูมิใจของประชาชนลาวทั่วประเทศอีหลี และนี่คือบุคคลที่น่าเอาเป็นแบบอย่างน่ายกย่องน่าชื่นชมอีหลีเนาะทุกคน นั่นแหละ สาววอนก็อยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปเนาะว่าไม้ธรรมดาธรรมดาเนาะจะมาเป็นไม้ที่มีมูลค่าที่หลายเนาะและเป็นอ่าคือพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดไม้แกะสลักนี่เนาะของประเทศลาวก็ว่าได้ทุกคน อยากให้ทุกคนไปเบิ่งเด้อก่อนอื่นเนาะสาววอนก็ต้องขออนุญาตเด้ออ่าทางช่องเนาะเอ่อไทยลาว Together เนาะทุกคนที่สาววอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษ ขออภัยมาณที่นี้นำเด้อเดี๋ยวสาววอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆของเพิ่นได้เลยเนาะคือสาววอนก็ได้ขออนุญาตเนาะทางคุณน้องเนาะหรือว่าพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นชื่อน้องทุกคนเพิ่นเป็นคนไทยที่เอ่อมาเผยแพร่เอ่อวัฒนธรรมลาวหรือว่าเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศลาวนี่ถือว่าหลายเนาะสาววอนก็ขออนุญาตทางช่องเพิ่นแล้วเพิ่นก็ได้อนุญาตให้สาววอนเอาคลิปมา reaction ได้เลยมาเผยแพร่ต่อได้เลยนี่ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนำคุณน้องเด้อเนาะที่เอ่ออนุญาตให้สาววอนเอาคลิปมา reaction เป็นคลิปที่ดีหลายทุกคนสาววอนชื่นชอบชื่นชมในผลงานของเพิ่นเป็น เอฟ ซี ของเพิ่นมาโดนแล้วเนาะนั่นแหละคลิปของเพิ่นมีแบบคลิปดีๆหลายอย่างเลยเนาะสาววอนก็อยากให้ทุกคนอ่าไปเบิ่งคลิปพร้อมๆกันกับสาววอนเนาะว่าจะเป็นแนวใดเนาะ Let's go
ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดในโลกเป็นหนึ่งในโลกจริงๆอะค่ะ
โอ้โฮ
ท่านอาจารย์ทำให้เนื้อไม้มีชีวิต
ที่ใหม่อะทำเกือบจะเสร็จแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันใหญ่มากๆโอ้
เจ้า อ่าก็อยากให้อันน่ะคุณน้องได้ไปไปเบิ่งเนาะตัวจริงเนาะว่ามันสิเห็นใหญ่ระดับใดเนาะ
ผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับสปปลาวครับ
โอ้
ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ไม้แกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในสปปลาวครับ ที่นี่แหละครับ อาณาจักรของงานแกะสลักไม้นะ ที่ท่านพิสิทธิ์เขาสะสมเอาไว้นะฮะร่วมหมื่นกว่าชิ้น แต่มันเป็นเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ที่ใหม่นี่ สามหมื่น กว่าชิ้น ที่แห่งนี้ผมว่าใหญ่แล้วนะ
อืม
ครึ่งวันนี้ก็เดินไม่พอนะฮะ แต่ที่ใหม่คุณจะต้องไปดูครับว่า มากมายกว่านี้เยอะ
มาจากอันน่ะการทำลายของประชาชนในการทำเฮ็ดไร่อะนะ มันเขาเจ้าถูกเผาและถูกฝังอยู่ในดินหั้น เราขุดไปเอาขุดต่อไม้นั้นมา
อืม อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากการสร้างเขื่อน เขาเจ้าทำเขื่อนแล้วก็ไม้อยู่ในพื้นน้ำหั้น แล้วเราก็ไปขุดเอาไม้ตัวนั้นมาหั้น
อืม อืม
เพราะว่าเข้าใจว่าต้นไม้กับมนุษย์นี่มันอาศัยซึ่งกันและกันนะ
ใช่
ดังนั้นเราบ่ควรตัด
อืม
และนอกจากนั้นข้าพเจ้ายังปลูกต้นไม้อยู่ประมาณอยู่ล้านต้นก็ประมาณนั้นแหละ
โอ้ยที่แบบว่าเห็นแล้วเนี่ยถ้าไม่รักจริงๆนี่แบบว่า ทำไม่ได้นะ
ก็แม่นตัว
เห็น
หลงใหลพุ่นละบ่แม่นรักละลาหลงใหลพุ่นละ
ลง
แล้วก็บ่
แค่ทางเข้าผมเห็นแล้วเนี่ยแต่ละชิ้นงานนี่ยังไม่ได้เข้าไปที่หอพิพิธภัณฑ์เลยนะ
โอ้
เราเห็นงานศิลปะที่แบบโผล่ขึ้นมาจากไม้ท่อนไม้เก่าๆ
โอ้โฮสาธุ เนาะ
เจ้า
ที่ถูกทิ้งไว้อะ
อืม
แม่นแม่นถูกต้องถูกต้อง
ดูแบบว่ายังมีรากยังมีแก่นยังมีอะไรอยู่เลย
นะ ยัง แม่น อันสิ่งที่หลงเหลือที่ว่าพวกกัดกินหมดแล้ว อ่ามันหลงเหลือเหลือที่ไว้ไว้เราก็เก็บนั่นมา
อืม อืม
ไม้พวกนี้จะบ่มีคุณค่า
อือฮึ
แต่ว่าเราเอามา ปะติดปะต่อ
ครับ
มาเฮ็ดมาคดมานั่นล่ะ
อืม
มันก็เพิ่มมีคุณค่าขึ้นสูงหลาย
อืม
มีหลายท่านที่เป็นอาณาแขกต่างประเทศเขาเจ้ามายามแล้วเขาเจ้าก็มาเห็นแล้วก็มีความประทับใจแล้วจะขอซื้อ
โอ้โฮ
ครับ
จำนวนใหญ่แต่ว่าเราก็บ่ขายให้เนาะ
อืม
เพราะว่าเราก็หวังว่าสิเอามาเฮ็ดเป็นหอพิพิธภัณฑ์ในอนาคตนี่แหละ
อืม
รู้สึกประทับใจในผลงานของท่านอาจารย์วิชิตที่ได้รังสรรค์ชิ้นงานจากเนื้อไม้ที่
โอ้โฮ สวยงามอีหลี
ไม่ได้ตัดเพิ่มแต่นำสิ่งที่มีอยู่แล้วและ มาเติมด้วยศิลปะผนวกเข้ากับทางพุทธศาสนา
อืม
ผนวกเข้ากับวิถีชีวิตประจำวัน ของคนประชาชนลาวทำให้เราเห็นการรังสรรค์ศิลปะที่มีคุณค่าทางจิตใจ ในระดับที่ไม่เคยพบที่ไหนมาก่อนในโลกนี้ค่ะ
อื้อฮือ นี่เป็นความภาคภูมิใจของคนลาวเลยก็ว่าได้เนาะ ทุกคน เป็นงานศิลปะของคนลาว
เพียงแค่เดินเข้ามาทางเข้าอ่ะผมก็มีความรู้สึกว่าไม้แต่ละต้นนี่แบบใหญ่มากๆเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็ดูเป็นไม้เก่า
เจ้า
แล้วก็ถูกซ่อนถูกจินตนาการอะไรบางอย่างที่โผล่ออกมาแล้วเนี่ยเราเห็นถึงศิลปะจากไม้เก่า
คุณดูสิเห็นไหมเนี่ย ร่องรอยของไม้ที่ผสมกลมกลืนไปกับพระพุทธรูปอ่ะ อันนี้คืองานศิลปะมากเลยนะ
ๆเหมือนทีแปลงใช่เหมือนทีแปลงของ
ไปตามธรรมชาติของมัน ใช่ เพราะอันน่ะตัวตัวเต็มนี่เราก็ไผก็เฮ็ดได้หมด เพราะเต็มนี่กดได้หมด
แมน
แต่ว่าแบบซี่นี่ก็ต้องได้จินตนาการเอาเฮ็ดจั่งใดให้มันให้
จริงครับ
แม่น
มันมีความหมายอันอันนี้เราความหมายของมันเฮอร์คิวลิสเนาะ
เฮอร์คิวลิส
ที่เป็นผู้ชายที่แข็งแรงที่สุดในโลกนั่นแหละ
อ่าฮะ
ครับเป็นเทพเจ้า
แบกหินอยู่ประมาณนั้น
อ่
อืม
หินนี่ก็เป็นธรรมชาติเด้นี่
า นี่อ๋อจริง
เป็นธรรมชาติ
แล้วกันนะ
บ่ได้
ไม้กับหินเนี่ยอยู่เชื่อมโยงกันอยู่
แม่นแม่นติดกันอยู่ แม่นแม่นเชื่อมโยงกันอยู่
อื้อฮือ
แล้วเขาก็ต้องเห็นว่าก้อนเนี้ย
มาแกะ แม่นแม่น
จะทำเป็นรูปแบบอะไร
แม่นแม่นแล้วก็มาคิดออกแบบเอา
โหสุดๆอะเออ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวอย่างซิละ
เออจริงด้วยอะฮะ
โอ้โฮสวยงามอีหลี
ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาแต่งแต้มนะมันเป็นอ่า
บ่ได้แต่งแต้มบ่ได้บ่ได้เอามาติดต่อ
เป็นชิ้นเดียวกัน
เอาเป็น
เพราะไม้ยังเชื่อมกับหินอยู่เลย
ไม้แบบนี้เลยแม่นเขาว่าไม้อมหินครับ
อืม ไม้อมหินอืมชอบจังเลยอะ
ไม้อมหิน
โอ้โฮ
ไม่ได้เป็นความสมบูรณ์ไม่ได้เป็นความ
เป็นเป็นธรรมชาติ
perfect
แม่น
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นธรรมชาติของเนื้อไม้
เป็นธรรมชาติของเนื้อไม้
แต่เนื้อไม้กับรูปทรงขององค์พระกลับกลายว่าส่งความรู้สึกอะไรบางอย่างเหมือนกัน
แม่น แม่น
ส่งพลังมาให้เราอ่ะ
แม่นคือคือตัวอย่างสลัดเนี่ยเป็นรูปไม้เป็นไม้ธรรมดาเขาก็มาเฮ็ดเฮ็ดอะไรสิเป็นรูปมันก็
อืม
อืม
มันก็เข้าเป็นรูปพระสิดี
อืม
เป็นทรงกับเป็นรูปพระเป็นหยังคันเป็นเฮ็ดพระ
เนี่ยถ้าผมแบบผมจินตนาการต่อมีความรู้สึกว่ามีบางคนพยายามจะทำลายพุทธศาสนาแต่ท่านก็ยังคงอยู่
แม่น
เหมือนอย่างนั้นนะจินตนาการตามสิ่งที่เราเห็น
แม่นประมาณ แม่นแม่นจินตนาการ แม่นแม่น
อืมคนลุก
ก็มีคนพยายามสิทำลายพุทธศาสนาอยู่
อืมโหงานแบบอยู่ได้ทั้งวันเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
นะ
ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดในโลก เป็นหนึ่งในโลกจริงๆอะค่ะ แล้วก็จะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะเพื่อประชาชนลาว ได้นำวัฒนธรรมศิลปะทั่วโลกมาเผยแพร่ผ่าน ผ่านเนื้อไม้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะมองว่าเนื้อไม้คือไม่มีอะไร แต่ท่านอาจารย์ทำให้เนื้อไม้มีชีวิต และบอกเล่าเรื่องราว สตอรี่ ได้อย่างยอดเยี่ยมมากค่ะ ต้องมานะคะ ต้องมาแน่ๆค่ะ
ต้องมาค่ะ
วันนี้ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าได้มาดูพิพิธภัณฑ์ไม้ครับมีศิลปกรรม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ละเอียดน่าสนใจเยอะแยะมากครับ แล้วก็ได้ถ่ายรูปสวยๆ
โอ้โฮ
ไว้เป็นแรงบันดาลใจด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าสำคัญในในเนื้อไม้เพิ่นสำคัญนะเฮาเบิ่งไม้ซำนี้นี่ก็มันก็เป็นไม้ธรรมดาแต่ว่าเฮาถากออกมาแล้วสีของไม้ของนั้นมันมีลวดลายของมันมันมีมันมีลายของมันอยู่ในนี้
ครับ อ่า
อันนี้มันสำคัญตัวนี้มันมันสำคัญตัวนี้พี่และมีความหมายและมีคุณค่าตัวนี้พี่ปัจจุบันนี้ทางทางจีนทางเวียดนามทางหยังเขาเจ้านิยมเขาเจ้าต้องการไม้ประเภทนี้แหละมีลาย
อื้อฮือสวย
ครับ
แนวนี้แหละธรรมดาไม้ธรรมดามันก็เป็นเส้นลายไปธรรมดาแต่อันนี้มันเป็นลักษณะที่แปลกที่แปลกๆมันสิ่งที่แปลกแล้วมันมีคุณค่า
ได้ อืม อืม
คือตัวอย่างว่าน่ะโมนาลิซาที่เขาเจ้าเฮ็ดมาน่ะเป็นแผ่นเดียวนี้ก็จังประมาณห้าร้อยล้าน
ได้
อื้อฮือ
ห้าร้อยล้านดอลลาร์ละ
อืมฮึ
แค่ประมาณนั้นแหละอันนี้ก็เป็นของเขาเขาเจ้าก็มาติดต่อซื้ออยู่แต่เขาก็บ่ได้ขายให้เขาเจ้า
อืม อืม
นอกจากนั้นแล้วเขาก็วาดเขียนรูปใส่ไม้แผ่นใหญ่อันนี้ไม้ไม้แผ่นใหญ่ๆทั้งหมดเป็นไม้ทั้งหมดที่เขาเฮ็ดเขาเขียน
อืมนี่ไม้ชิ้นเดียวนะคุณต้นขนาดไหนเรากำลังข้ามมิติอะจากประเทศจีนเนี่ยผมเห็นไกลๆเนี่ยเป็นประเทศไทยละมั้ง
เป็นวาด แม่น <laughs>
เป็นอาเซียนนะ
เป็นอาเซียน แต่คนมีผู้หญิงนั่นเป็นคนที่มีชื่อเสียงทั้งหมดเนี่ยนะเฮามาเฮามา มาวาดเฮามา
โอ้
วาดมันมีคน
แค่เดินผ่านประตูนี่ก็เหมือนเป็นอีกงานอีกศิลปินอีกท่านหนึ่งเลยนะ
โอ้สวยงาม อื้อฮือ
แม่นแม่น
ว้าว งานศิลปะเนาะ
ก็ประมาณนั้นแหละอันนี้ก็ เมื่อก่อนก็เป็นห้องรับแขกของของข่อยนี้
ครับ
ก็ดังเราเฮามาตกแต่งมาเป็นอันนี้แล้วก็ มาให้คนมาชมมาดูมานั่นก็ มาเบิ่ง
โอ้สวยจัง
อันนี้ก็ไม้พยุงไม้ที่ทึมแล้วเอามาควัดเป็นลวดลายของลาว รูปวาดนี่ก็หมายถึงว่า การนุ่งถือของผู้หญิงลาว เนาะแล้วก็ให้มัน สอดคล้องให้มันแมทช์กับอันน่ะวัฒนธรรมลาวคือตัวอย่างว่า
อืม
ลายขนาดลายลาวมันก็มาจากมาจากนั่นแหละ
อืม
ชิ้นเครื่องของต่างๆก็มาจากฝาผนังของวัดของต่างๆครับ
สวยจังเลยอ่ะ โอ้ยอย่างนี้แบบว่าไม่ใช่แค่งานศิลปะอย่างเดียวนะพี่กำลังรวบรวมชิ้นงานของศิลปินของทุกท่านด้วยนะ
แม่นแม่น
ที่มาอยู่ในเนี้ย
แม่น
อืม
รวมนักศิลปินที่ดังๆของของคนลาวเนี่ยเอามาไว้อยู่นี่อยู่
อืม
เอาไว้อยู่
ผมยังไม่ค่อยรู้จักหรอกนะว่าศิลปินแต่ละท่านเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าคนลาวหรือศิลปินกันเองอะเขาก็คงภูมิใจที่เห็นผมว่าชิ้นงานเขามีเอกลักษณ์
แม่น
จะเห็นภาพนั้นผมก็เชื่อว่าเป็นของใคร
อ่าแม่นใช่ใช่ใช่
<laughs> เขาจำได้
โฮ่โฮ่เตี้ยวของไผนะโฮ่บ่ไปแต่มัน
ฮะ
อาจจะโฮ่อยู่เนาะคนชื่อเสียงอยู่แต่ว่าอันที่สำคัญก็แม่นเตียงนี่
ครับ
กำแพงนครเวียงจันทน์สิบอันน่ะอันน่ะครบรอบสี่ร้อยห้าสิบปีนะเพิ่นก็เลยนิมนต์พระที่มีมีพรรษาสูงนะ
อือฮึ
มา แต่ที่จริงเพิ่นก็ไปไหว้ทั้งทั้งโรงแรมหรือไหว้วัดที่บ่นั่นน่ะแต่เพิ่นบ่ขออยู่เพิ่นมาขอเน้นใส่มาขออยู่ทั้งๆที่บ่ฮู้จักกันเด้
อืม อือฮึ
มาขอเน้นใส่มาขออยู่ในอายก็บอกว่าเฮาบ่พร้อมที่จะ บริการให้เพราะบ่เป็นหยังเพราะเพิ่นเพิ่นเป็นพระธุดงค์
อืม
ก็เขามาอยู่แบบใดก็ได้ก็เลยให้เพิ่นมาอยู่
อืม
แล้วก็พอดีซื้อเตียงตัวนี้มาแล้วก็เลยพอดีอันนั้นก็มอบให้เพิ่นนอนเลยเลย
นอน
หลังเออนอนนี่แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวนี้เพิ่นมรณภาพแล้วมีอายุได้ร้อยสิบเก้า
โอ
อ๋อ
สิบเก้าปี้ ร้อยสิบพรรษาอายุเก้าปีเพิ่นบวช
อื
ร้อยอันน่ะ
ม
สิบพรรษาแม่นพระไทยมาจากประเทศไทย
โดย
หลวงปู่อันน่ะ สุภา
อืม
เพิ่นเคยมาอยู่นี่เนาะแต่ก่อนเพิ่นเคยไปอันน่ะธุดงค์อยู่ภูเขาควายเพิ่นน่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็ก็เดี๋ยวนี้ก็ได้ยังมีรูปเพิ่นอยู่นี่ก็ได้ให้เพิ่นอยู่แล้วก็
อา แล้วก็เตียงอันนี้ก็คือจะมอบให้เพิ่ม
เตียงนี่ก็มอบให้เพิ่นรักษาและรักษาไว้เลย
รักษาไว้เลยอย่าให้ใครมานอนต่อเลย
แม่นมันก็บ่ได้นอนบ่มีไผมานอนรักษาไว้เลยเฮา
อา
ทุกทุกวันศีลพวกเฮาจะ มาแต่ทุกมื้อนี่พวกเฮาจะมาเอาน้ำเอาข้าวมาไว้
ครับ
แล้วทุกๆวันศีลต้องได้มาไหว้อันละประมาณนั้นน่ะ
อืม
โอ
อันนี้แม่นอ้ายมาไหว้เองอยู่นี่นี่แต่ว่าอยู่อยู่บ้านอยู่เฮือนแล้วมันครอบครัวไหว้
้ สาธุ
แล้วเห็นว่าไม่ให้
อืม
อันนี้
เข้า
เฮาจะบ่ให้ผู้ใดเข้าไปแตะต้องตรงนั้นเฮาถือว่าเป็นห้องศักดิ์สิทธิ์ท่าน แล้วก็ คนจะเบิ่งก็ก็ให้เบิ่งแบบนี้แต่บ่ให้ย่างครับ
อือฮึ
คันคนเข้าไปมันอาจจะจับมันมีของน้อยของใหญ่อยู่เต็มมันเด้
โดย โดย
มันอาจจะเสียนะก็เลยว่าให้กันกันไว้
อือฮึ
ອັນນີ້ເຮົາເຮົາເຮົາເບິ່ງໄປເບິ່ງມາມັນມັນຄືກັບສິ່ງທີ່ມີຊີວິດອີ່ຫຼີເດ້
อืม
อืม
ເບິ່ງໜ້າດີໆໄປເບິ່ງແລ້ວມັນກໍຄືຄົນຄືຄືມີຊີວິດຈິງໆແທ້ໆເລີຍ
อือหือ
ດັ່ງນັ້ນໝາຍຄວາມວ່ານີ້ເຮົາກໍບໍ່ຄວນໄປທຳລາຍ ອັນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກໍຄິດວ່າຊິຊຸບຊີວິດຂອງໄມ້ນັ້ນແຫຼະ
อืม
ມາເຮັດເປັນຮູບຄົນເປັນລັກສະນະໃຫ້ຄົນມາຊົມໃຫ້ຄົນມາໄຫວ້ໃຫ້ຄົນມານັ້ນແລ້ວແຕ່ຮູບການຕ່າງໆ
และก็ที่นี่นะฮะตั้งอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยแห่งชาติดงโดกนะฮะถ้าใครที่อยากจะมาชมเนี่ยก็มาได้ทุกเมื่อนะฮะตอนนี้เขาเปิดให้แต่ละคนเนี่ยเข้ามาชมกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปถามท่านพิสิทธิ์กันนะฮะว่าสถานที่ใหม่เนี่ยเป็นยังไงแล้วมีแนวความคิดกันยังไงที่ใหม่อะทำเกือบจะเสร็จแล้ว
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันใหญ่มากๆโอ
ເຈົ້າ ອ່າ ກໍຢາກໃຫ້ອັນນ່າຄຸນນ້ອງໄດ້ໄປໄປເບິ່ງເນາະຕົວຈິງເນາະ ວ່າມັນຊິເຫັນໃຫຍ່ລະດັບໃດເນາະ
้ อืม อืม
ກໍຈາກບົດຮຽນຢູ່ທີ່ນີ້ນີ້ແຫຼະເນາະ
อืม
ຈຶ່ງວ່າຢາກໄປສ້າງຢູ່ທີ່ນັ້ນຕໍ່ນະ
นั่นน่ะสิผมก็ว่าครึ่งวันดูที่นี่มันไม่จบแล้วนะ
ເຈົ້າ
ที่ใหม่นั้นน่ะผมเห็นแล้วพี่แบบ
อือฮึ
โหมหาศาลมากๆเลยวันนี้เลยอยากจะไปชมเลย
ເຈົ້າ ກໍໄດ້ຕົວໄດ້ຕົວແລ້ວກໍໄປພາໄປຈະພາໄປ ເລີຍເນາະ
อ่า ได้
ໂອເຄ
ทางไปนี่ไกลไหมพี่ถึงที่ใหม่เนี่ย
ອ່າ ຕົວນີ້ໄປປະມານຢູ່ສິບກິໂລແມັດນະ
สิบกิโลเมตรเราเดินทางจากที่นี่นี่คือเรียกว่าบ้านดงโดกเนาะ
ເຈົ້າ ອ່າຈາກທີ່ນີ້ບ້ານດົງໂດກ
บ้านดงโดก
ໄປຫາອັນນ່າເຂດໜອງເຊື່ອມ
อ่า
ອ່າບ້ານອ່າທາງງອນໄປທາງທາງງອນນັ້ນ ເນາະ
ไปทางท่างอนไปทางหนองเสื่อม
ເຈົ້າແລ້ວ ບໍ່
เปิดปีการท่องเที่ยวขึ้นมาตรงนั้นก็พร้อมทันทีเลย
ແມ່ນແລ້ວບໍ່ເພາະວ່າເຮົາກໍອີງໃສ່ນະໂຍບາຍຂອງລັດຖະບານນັ້ນແຫຼະເພື່ອຈະເຮັດອັນນ່າດຶງດູດຊ່ວຍເນາະຢາກດຶງດູດນັກທ່ອງທ່ຽວກໍຕ້ອງໄດ້ສ້າງແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທີ່ດີໃຫ້ກັບນັກທ່ອງທ່ຽວທີ່ເຂົ້າມາຊົມກັບກຳແພງ ນະຄອນວຽງຈັນນີ້
อืม อืม โหพี่มันใหญ่มากๆเลย
ເຈົ້າ <laughs> ກໍພະຍາຍາມຈະ ສ້າງໃຫ້ມັນອັນ ນ່າ ໃຫ້ມັນ ຍິ່ງໃຫຍ່ໄວ້ຫັ້ນແຫຼະກັບ
โอ้โฮใหญ่อีหลี
ผมเห็นจากรูปที่พี่ส่งมาให้อะมัน
ປະເທດລາວ ເຈົ້າ
ใหญ่แล้วนะ
ເຈົ້າ
มาเห็นสถานที่จริงๆนี่แบบว่ายิ่งใหญ่มาก
ກໍອີງໃສ່ແຜນການເພື່ອຢາກອັນນ່າດຶງນັກທ່ອງທ່ຽວເຂົ້າມາເຮົາຕ້ອງສ້າງແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທີ່ທີ່ດີຫັ້ນ ແຫຼະໃຫ້ກັບ ນັກທ່ອງທ່ຽວ
ๆอ่า
อื้อฮือ เป็นความคิดที่ดีเนาะสุดยอด
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่เฮกตาร์พี่
ອ່າ ພື້ນທີ່ທັງໝົດນີ້ປະມານຢູ່ອັນນ່າຊາວເຮັກຕາແຕ່
หลาย
สามเฮกตาร์ยี่สิบเฮกตาร์
ພື້ນທີ່ ໃນການ
ร้อยยี่สิบไร่ประมาณ
ປະມານຮ້ອຍສີ່ສິບໄຮ່
อืม
ແລ້ວກໍ ພື້นທີ່ໃນການສ້າງຫໍພິພິທະພັນນີ້ແມ່ນ
โอ้โฮ
โดย
ອ່າສາມເຮັກຕາ
โดย
ປະມານຢູ່ສາມສິບພັນແມັດກາເຣເພາະຕົ້ນໄມ້ພວກນີ້ນີ້ກໍອັນນ່າເຮົານະປູກໄວ້ປະມານຊາວປີຫຼັງພຸ້ນເດ້ນີ້ນະໃນການຕັດໄມ້ທຳລາຍປ່າແດ່ຫັ້ນນະ ຖ້າວ່າເຮົາບໍ່ສະຫງວນໄມ້ໄວ້ຫັ້ນນະກໍຈະເຮັດໃຫ້ໄມ້ນີ້ຖືກສູນເສຍໄປໃນອະນຸຊົນລຸ້ນຫຼັງກໍບໍ່ຈະ
โดย อืม
ສາມາດອັນໄດ້ຮູ້ເຫັນວ່າປະເທດລາວມີໄມ້ແບບໃດແດ່
ที่ใหญ่มากๆเลยพี่เมื่อกี้ผมนั่งรถมานะไม่ถึงสิบนาทีจากที่แรกที่ตรงดงโดดนั่น
ເຈົ້າ
ตรงนี้เรียกว่าบ้านอะไรนะพี่
ອັນນີ້ບ້ານອັນນ່າອຸດົມຜົນ
อุดมพล
ເຈົ້າ
อืม
ແມ່ນອັນນ່າເຂດເມືອງໄຊທານີແລ້ວກໍຢູ່ໃກ້ກັບ ທ່າງ່ອນນັ້ນ
ไซทานี อ่า
ແລ້ວກໍຢູ່ຢູ່ບ່ອນນີ້ນີ້ແມ່ນອ່າທາງກຳແພງນະຄອນວຽງຈັນຈະໄປເຮັດເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຂອງ ກຳແພງນະຄອນວຽງຈັນ
โดย อืม
ເປັນໄຮໄລຂອງກຳແພງນະຄອນວຽງຈັນ
อ่า
อืม
ດັ່ງນັ້ນເຮົາມີທີ່ດິນຢູ່ຕິດກັບອັນນ່າແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຕົວນີ້ເຮົາກໍເລີຍເລີ່ມມາເລີ່ມລິເລີ່ມກ່ອນມາສ້າງກ່ອນ
อืม ถ้าจากตรงนั้นนะรองรับประมาณหนึ่งผมว่าตรงนี้นี่ได้เป็นพันเป็นหมื่นเลยนะ
แม่นแล้วบ่ปัจจุบันนี้อยู่อยู่อันน่ะบ่อนเก่าหั่นหมายความว่านักท่องเที่ยวเข้าไปเรื่อยๆอยู่เด้ปัจจุบันนี้ที่อันน่ะที่เฮาอยู่หั่นเฮาบ่ได้เข้าไปไหนอยู่ในแห่งท่องเที่ยวเต็มแน่น่ะอ่ามื้อนี้นี่ก็ประมาณอยู่สิบเอ็ด สิบเอ็ดเที่ยวบัสละ
โอ้โหแต่ละวันแต่ละวัน
แม่นแหละปัจจุบันนี้แต่ละมื้อนี่ก็ประมาณอยู่ สามถึงสี่ร้อย คนนักท่องเที่ยวเข้ามาดูหั่นมาเบิ่งหั่น
อ๋อความรู้สึกที่มาที่นี่นะคะ รู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นงานศิลปะที่ทำด้วยใจจริงๆ จากทางเจ้าของอะนะคะ แล้วก็เป็นผลงานที่ให้กับเอ่อทางประเทศลาวเนี่ยได้เผยแพร่วัฒนธรรมของตัวเองได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ มีความสวยงามมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ อาจารย์จะเปิดที่ใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ แล้วทุกท่านจะต้องมาแล้วจะไม่เสียใจครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
คิดว่าทั้งหมดนี่จะเปิดได้ประมาณเดือนไหนพี่
เฮาคาดคาดว่าในการคาดคะเนว่าเฮาจะให้มันแล้วอยู่อันน่ะก่อนการกอบของการการเปิดกองประชุมอาเซียนนี้ ดังนั้นแปลว่าในปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ เฮาจะคาดหมายให้แล้วในสองอันน่ะวันที่อันน่ะสามสิบ เดือนพฤษภาประมาณนั้นแหละของกลางเดือนของกลางปี สองพันยี่สิบสี่หั่นแล้วพวกเฮาจุดประสงค์ที่เฮาอันน่ะมาสร้างอยู่บนนี้เพราะมันก็ใกล้ใกล้น้ำเลยแต่น้ำมันมันก็ให้พลังงานพลังพลังอันหนึ่งให้กับอันน่ะการท่องเที่ยวหั่นและนอกจากนั้นเราก็มีแผนการเนาะในการระยะแต่ระยะไปเราก็มีแผนการในการจะสร้างอันนะสิ่งเอื้ออำนวยสิ่งแวดล้อมของภายนอกอาจจะเป็นต้นไม้อาจจะเป็นดอกไม้อาจจะเป็นร้านอาหารอาจจะเป็นร้านกาแฟและอาจจะเป็นบ่อนบ่อนขายเครื่องก็เราเฮ็ดไปพร้อมๆกันปัจจุบันนี้
โอ้โหมันคือมันมีรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้เดินมานะสระบัวพี่ก็เตรียมพร้อมเอาไว้ให้มันบานตอนไหนต้นไม้ใหญ่ๆพี่ก็โปรยเอาไว้บึงน้ำสิ่งปลูกสร้างทำไปพร้อมๆกันผมมีความรู้สึกว่ามันต้องเห็นอะไรบางอย่างแล้วแบบรายละเอียดมากๆเลยและสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือไม่ใช่แค่ส่วนนี้นะส่วนที่สำคัญที่สุดคืองานประติมากรรมงานแกะสลักไม้ที่อยู่ที่เก่าแล้วเอามาวางที่เนี่ยพี่มองอะไรอยู่พี่เห็นภาพอะไรอยู่เนี่ย
พิพิธภัณฑ์แกะสลักไม้ที่ใหญ่ที่สุดในสปปลาวเป็นความภูมิใจของคนลาวทั้งอาเซียนและทุกคนบนโลกใบนี้ไปถามท่านพิสิทธิ์กันครับว่าท่านคิดอะไรอยู่
มาถึงนะตรงนี้แล้วเนี่ยพี่มีท้อบ้างไหมมีอยากจะแบบยอมแพ้บ้างไหม
ก็แม่นบางคนนี่จะเข้าใจว่าเฮ็ดหอพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันจะอันจะเฮ็ดให้ต้นทุนนี่จมจะบ่ได้ทุนขึ้นมาเนี่ยเพื่อเฮาอยากให้เฮ็ดว่าเพื่อสันติภาพนะเฮาต้องมีหลากหลายมีหลากหลายสีเอ่อเพื่อว่าคือคือศาสนาก็ความเชื่อที่แตกต่างแต่ว่าต้องมีจุดเดียวคือสันติภาพคือมิตรภาพประมาณนั้น
ภูมิใจแทนคนลาวจริงๆพี่เห็นแล้วแบบภูมิใจแทนคนลาวจริงๆว่าเขาจะได้เห็นแล้วไม่ใช่แค่คนลาวนะผมว่าทั้งอาเซียนถือทั้งโลกสามารถเข้ามาเสร็จงานศิลปะแล้วทั้งหมดศิลปะเนี่ยไม่ใช่เป็นศิลปะที่ ทำแล้วมัน perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ พี่เอาไม้แต่ละชิ้นที่พี่เก็บจากการทิ้ง
เจ้า
จากการเผา จากการทำลาย
เจ้าแม่นถูกต้อง
แล้วพี่เอามาทำให้เกิดเป็นคุณค่า
เจ้า
แล้วแต่ละชิ้นเนี่ยตอนนี้ร่วมกี่ชิ้นนะพี่
อ่าทั้งหมดนี่ตามที่มีบัญในในในระบบบัญชีก็ประมาณอยู่ สามหมื่น ชิ้นอยู่ปัจจุบันนี้ สามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่น อันมีทั้งน้อยทั้งใหญ่หั่นแหละแต่ว่าตัวที่เอาไปโชว์อยู่ในหอพิพิธภัณฑ์เก่าหั่นก็ประมาณอยู่หมื่นกว่าชิ้นแหละสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
หมื่นชิ้นครึ่งวันยังดูไม่หมดเลย อันนี้มี สามหมื่น กว่าชิ้น
ในเขตนี้ก็เป็นอาณาเป็นจุดหนึ่งเนาะเราจะเฮ็ดเป็นอ่าประติมากรรมหนึ่งในในลายลายลาวในของเขตอ้อมเนาะเห็นอยู่ในอยู่ในเสาอยู่ในฝาผนังนี่ก็อยากให้เป็นศิลปะลายลาวเนาะส่วนลายก็จะเป็นเป็นงานไม้จะเอาไม้มาใส่
โดย
ประมาณนี้
โอ้นี่เข้ามานี่แบบอย่างใหญ่มากๆเลยเนี่ยโอ้ทั้งซ้ายทั้งขวานี่แบบโอ้โหคือข้างนอกก็ใหญ่แล้วนะ เข้ามาข้างในนี่แบบว่าใหญ่เข้าไปอีก
ในน่ะแต่ละห้องมันก็มีอันน่ะเอกลักษณ์ของมันเนาะเพราะในห้องหนึ่งก็จะเฮ็ดเป็นบอนบอนแสดง
อืม
อ่าเวลาแขกเข้ามาแล้วก็อยากให้ฮู้จักว่าอันน่ะประวัติของเขาเป็นมาของหอพิพิธภัณฑ์นี้เป็นเป็นอะไรครับ
หน่อย
แล้วฟากหนึ่งก็อาจจะเป็นบอนนั่นนะเฮ็ดสร้างกิจกรรมให้กับอันนักศิลปะต่างๆเขาเจ้าอยากมาสร้างอันน่ะอีเวนต์อยู่ในนี้ครับก็ปล่อยให้เขาเจ้าเฮ็ดทำสร้างกิจกรรมมา
อ่า ให้คนข้างนอกมาสร้างกิจกรรมได้ด้วย
จะมาสร้างกิจกรรมได้ แล้วก็เข้าไปในหันแล้วก็เป็นเป็นจุดกลางหนึ่งเนาะในการต้อนรับแขก
อืม
เป็นเป็นโฮนใหญ่
โอ้โห
อยู่ในหันมันอาจจะเป็นเสาเสาอ้อมหมดหันโซเรื่องนาศิลปะหลากหลายของอาเซียนและของยุโรปครับเนาะเป็นเสาต่างๆ มันมีลายลาวมันก็ต่างมันมีลายอันน่ะไทย
หน่อย
ลายเขมรแล้วก็ลายอันน่ะอียิปต์ลายยุโรปสินะลายอันน่ะเขาฮ้องว่าลายสเปนสิเนาะอันนั้นก็เขาก็จะไปเฮ็ดอยู่ทางในอันน่ะ
อืม
มันจึงสิเป็นอันน่ะหลากหลายของการร่วมมือ เพื่อเฮาอยากให้เฮ็ดว่าเพื่อสันติภาพนะเฮาต้องมีหลากหลายมีหลากหลายสีเอ่อเพื่อว่าคือคือศาสนาก็ความเชื่อที่แตกต่าง
ครับ
แต่ว่าต้องมีจุดเดียวคือสันติภาพคือมิตรภาพประมาณประมาณนี้
ใหญ่จริง ๆ เลยเข้ามาแล้วขนลุกมาก ๆ เลยผมขอถามพี่ได้ไหมมาถึงณตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
พี่มีท้อบ้างไหม มีอยากจะแบบยอมแพ้บ้างไหม
อ่าบางบางครั้งก็ก็มีอยู่เรื่องความท้อแท้มันก็มีอันที่หนึ่งก็มันว่าอันน่ะการซอกหานายช่างอ่าบ่ได้ อันที่สองมาก็แม่นเรื่องอันน่ะ ອ່າ ສະພາບສະຖານະການຕ່າງໆ ຕົວຢ່າງວ່າເລື່ອງອັນນ່າ ເລື່ອງເລື່ອງເງິນນີ້ກໍເປັນສ່ວນໜຶ່ງຈະເຮັດໃຫ້ໂຄງການເຮົານີ້ລ່າຊ້ານີ້
อืม
ກໍກໍມີຄວາມທໍ້ແທ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາມີເປົ້າໝາຍ ແປວ່າເຮົາຕ້ອງມີເປົ້າໝາຍວ່າ ອັນຈະເຮັດໃຫ້ມັນສຳເລັດ ໃນການສຳເລັດນັ້ນເຮົາມີຫ້າເປົ້າໝາຍທີ່ຈະຈະສ້າງໄວ້ ดังนั้นເຮົາຕ້ອງໄປຫາເປົ້າໝາຍຕົວນັ້ນໃຫ້ໄດ້ ຖ້າມັນສຳເລັດກໍຫ້າເປົ້າໝາຍຄືໄດ້ເຄີຍໄດ້ເວົ້າກັນແລ້ວ ອັນທີໜຶ່ງກໍຕ້ອງແມ່ນເຮັດໃຫ້ຄອບຄົວມີຄວາມອົບອຸ່ນນັ້ນ อันที่สองก็ต้องแม่นเพื่อนร่วมงาน คือ
อืม
คือพี่น้องก็แม่นส่วนหนึ่งที่ประกอบส่วนเข้ามาเฮ็ดให้โครงการของเรานี่สำเร็จนะแน่นอนแล้วในอนาคตพวกเราก็ต้องตอบบุญแทนคุณคืนกับพนักงานที่หรือกรรมกรหรือพนักงานต่างๆ
อืม อืม
ที่เขาเจ้าเข้ามาโดยที่ว่าบ่ได้หวังผล ถ้าว่าเฮามีได้แล้วเฮาก็ต้องได้ไปเอื้อเอื้ออำนวยหั่น
อืม อืม
อันที่สองที่สามมาก็แม่นต้องเป็นรัฐบาล ต้องต้องมีการเสียภาษีให้ถูกต้องก็ประมาณนั้น
อืม อือฮึ
อันที่สี่มาก็ต้องเป็นสังคม
อืม
ต้องมีและต้องได้ช่วยเหลือสังคม อันที่ห้ามาก็ผู้ด้อยโอกาส
อืม
ก็คาดหมายว่าเป้าหมายชีวิต จะเป็นแบบนั้นแหละจึงจะเฮ็ดให้เฮาเนี่ยสู้
อืม อื
สู้ต่อ
ม
บ่ท้อถอยเรื่องนี้บ่ท้อถอยเพราะว่าใจเข้มแข็งอยู่แล้ว
อืมอืมสุดยอดมากๆเลย
สุดยอด
เจ้า
ผมมีความรู้สึกว่าเป็น ถ้าเรามองไม่เห็นเป้าหมาย
ขอชื่นชมเนาะ
ไม่เห็นจุดมุ่งหมายตอนสุดท้ายของชีวิตเนี่ย เราไม่รู้เหมือนกันเลยว่าทำไปเพื่ออะไร แต่พี่มี
เจ้า
ห้า อย่างนี้มันคือแทบจะเป็นทั้งประเทศเลยนะเนี่ยประเทศก็คือทั้งครอบครัว
เจ้า
ทั้งชุมชนทั้งผู้ด้อยโอกาส
แม่นแม่น
ทั้งภาครัฐ
เจ้า
ทั้งมิตรสหาย
เจ้า
เรื่องราวดีๆ และไทยดีๆ ที่คุณไม่เคยเห็น ไม่เคยรู้มาก่อน รายการไทยลาว Together จะพาคุณเข้าไปรู้จักลาวให้มากยิ่งขึ้น ติดตามชมนะครับ ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสี่โมงถึงบ่ายสี่โมงครึ่ง ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ
ไทยลาว Together โอ้โห ทุกคน นี่คือเป็นความภาคภูมิใจของคนลาวทั้งประเทศเนาะ ขอชื่นชมเนาะ ขอขอบใจ ขอขอบคุณเนาะ ที่ท่านพิสิทธิ์ได้สร้างขึ้นมาแบบนี้เนาะ ได้มีพิพิธภัณฑ์ที่แบบว่าเป็นเอ่อเอกลักษณ์ของประเทศลาวเรา เป็นงานฝีมือเนาะทุกคน ถือว่าคนลาวเราก็มีความสามารถเนาะ นั่นแหละก็อยากให้ทุกคนเอาเป็นแบบอย่างเนาะ เป็นบุคคลที่ดีเลยทุกคน เราเบิ่งเนาะ เราก็เอาเป็นแบบอย่าง เอาเป็นบทเรียนได้ ทุกคนเอ้ยเนาะ นั่นแหละสาวอนภูมิใจแฮง ตื้นตันใจแฮงที่คนลาวของเรา คนลาวเราสร้างอิหยังแบบนี้ เพื่อประเทศชาติ เพื่อการท่องเที่ยว ดึงดูดเนาะ ชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศลาวเรานั่นเอง นี่ก็เป็นการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองของเรา สาวอนภูมิใจเนาะ ดีใจที่มีบุคคลแบบนี้ เนาะ นั่นแหละ ขอขอบใจเนาะท่านพิสิทธิ์เด้ออีกเทื่อหนึ่งที่มีความคิดดีๆแบบนี้ และเป็นความคิดที่สร้างสรรค์จากไม้ที่ตายแล้ว จากไม้ที่เก่าแล้ว แต่เอากลับมาเป็นไม้ที่มีชีวิตได้ โอ้โห สุดยอดหลายเนาะ นั่นแหละ อ่ะ ขออนุญาตเนาะ ฝากช่องของสาววอนเนาะ วอนว้าวสาวโพนโฮง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้สาววอนแหน่เด้อ สำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจอยาก support สาววอน อยากให้กำลังใจสาววอน ก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ เจอกันคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย